หลายคนถามเจนิสใช่ไหมคะว่าทำไมผิวสวยจังจริง ๆ แล้วเคล็ดลับก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็ตัวนี้เลยค่ะมานาเพียวคอลลาเจนตัวนี้นะคะ ที่เจนิสเลือกทานก็อย่างตอนนี้นะคะเจนิสก็จะอินบิงซูมาก และที่สำคัญนะคะคอลลาเจนที่เรารักเนี่ยวันนี้เราสามารถทานกับบิงซูได้เลยคอลลาเจนตัวอื่นเนี่ยคือต้องชงแล้วก็ดื่มทานใช่ไหมคะแต่ว่ามานาเพียวคอลลาเจนตัวนี้เนี่ยสามารถทานคู่กับบิงซูได้เลยทานกับอะไรก็ได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะคอลลาเจนของเขาเนี่ยสามารถดูดซึมได้ดีกว่าคอลลาเจนทั่วไปถึง 55 เท่าเลยนะคะ และที่สำคัญเขานำเข้ามาจากญี่ปุ่นด้วยค่ะอ่ะ ไม่รอแล้วโรยเลยละกัน ทุกคนคะ อร่อยด้วยสวยด้วยเนี่ยต้องมานาเพียวคอลลาเจนเท่านั้นนะคะ เพราะว่ากินง่ายมาก และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาราคามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ สามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้เลย ตอนนี้ก็ 290 บาทนะคะอ่ะสวยด้วยดีด้วยถูกด้วย เริ่มแล้ว